สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาพบกับแนมใน Pick a Card นะคะเนาะ ก็จะมีไพ่ให้เลือก2กองนะคะ วันนี้นะคะจะกลับมาในหัวข้อ แอคชั่นของเขานะคะ หลังจากนี้เนาะจะเป็นอย่างไรบ้าง เขาจะ action อะไรกับเรา เขาจะทำอะไรกับเราบ้างนะคะ ในความสัมพันธ์นี้เนาะ ก็จะมีไพ่ให้เลือก2กองเช่นเคยนะคะ อันนี้คือกล่องที่1นะคะ อันนี้นะคะ อันนี้คือกล่องที่2นะคะ เนาะ ก็นึกถึงหน้าเขานะคะ แล้วก็คิดคำถามในใจนะว่าเขาจะ action ยังไงต่อจากนี้นะคะ โอ้ย คัดจมูก <laughs> ถ้าใครนะคะสนใจดูดวงส่วนตัวก็ติดต่อได้เลยนะคะในเพจนะคะ หรือว่าใน IG ก็ได้จะมีลิงก์ให้อยู่ใต้คลิปทุกลิงก์เลยนะคะ ทุกคลิปสิเนาะ ดูได้เลยนะทุกคนนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจกันเรื่อยมาด้วยนะ อ่ะ เราไปดูกันเลยดีกว่านะคะว่า แอคชั่นของเขาหลังจากนี้คืออะไรเนาะ ไปดูกันเลยค่ะ ใครที่เลือกกองที่1บ้างเอ่ย กองที่1เป็นไพ่อันนี้นะคะ The Sun เนาะ สวยงามเลยทีเดียวนะคะ เราจะวางไว้ตรงนี้นะคะ อ่ะ กองที่1เรามาดูกันเลยดีกว่านะคะว่าเขาจะ action ยังไงกับคุณบ้างหลังจากนี้ อุ้ย เอาเลยละกัน อ่ะ ใบแรก อารมณ์ประมาณว่าต่อให้เหนื่อยให้หนักแค่ไหนอ่ะ เขาก็จะยังพยายามต่อไปนะคะ ในความสัมพันธ์นี้เนาะ มีการบอกว่าอยากลงทุนลงแรงทำอะไรสักอย่างนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะ เขารู้สึกว่าตอนนี้เรื่องราวของความสัมพันธ์เนี่ย มันยุ่งเหยิงไปหมดอะไรไปหมดเลย ก็อยากจะมาแบบจัดการให้มันดีนะคะ จัดการจัดระเบียบเนาะ หรือว่ามาเคลียร์กับคุณนั่นแหละ อยากให้ปัญหาที่มันมีกันอยู่ตอนเนี้ย หรืออะไรที่มันติดขัด ที่มันแบบวุ่นวายไปหมดอะ อยากให้มันเคลียร์กันได้ อยากให้มันแบบว่าจบลงอะไรประมาณเนี้ย คือเคลียร์แบบจบกันอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย เพราะว่าตอนเนี้ยเขามองว่า มันอาจจะดูแบบเฮ้ย หลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาจนแบบไม่รู้จะไปทางไหนต่อดีอะไรต่อดีหรือปัญหามันเยอะไปหมดอะไรไปหมดในความสัมพันธ์นี้เนาะ เขาเองก็ไม่แน่ใจว่าต้องทำยังไงต่อเหมือนกันแต่ก็มองว่า ก็พร้อมที่จะไปต่อนะคะในความสัมพันธ์นี้ นี่มีการแบบ เอาวะไปแบบ ไปแบบเขาเรียกอะไรไปแบบ เมาไปแบบมึนๆไปแบบจับต้นชนปลายไม่ถูกละกันก็ยังจะไปนะเพราะว่าเขาก็ยัง มีความต้องการในตัวของคุณอยู่นะคะ เนาะ นี่เราก็มองว่าช่วยๆกันนะคุณและเขาเนาะ ต่างคนต่างแบบ เหมือนยังไงอะค่อยๆประคับประคองกันไปช่วยเหลือกันไปในความสัมพันธ์นี้ นะคะเขามองว่าตัวเขาเองอะก็อาจจะแบบฝ่าฟันอุปสรรคที่มีอยู่ตอนนี้คนเดียวไม่ได้หรอกก็ต้องให้คุณอะช่วยด้วยอะไรด้วยนะ นะคะอยากจะมาแบ่งปันความรู้สึกดีๆให้กับคุณด้วยเนี่ยอารมณ์ประมาณว่าตอนนี้เขารู้สึกว่า ถ้าหากว่าขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ขออะไรได้หรือขอแบบใครให้ช่วยได้ก็จะทำนะตอนเนี้ยเพราะเขารู้สึกว่าเฮ้ย เรื่องราวของเราเนี่ยมันดูแบบ ยุ่งเหยิงจริงๆอะมันดูแบบไม่รู้จะทำยังไงดีอะแต่ว่าเขาเองก็ยังอยากให้คุณแบบไปต่ออยากให้คุณ ยังคงลุ่มหลงในตัวของเขาหรือว่ายังคงแบบไม่ทิ้งเขาไปไหนอะถึงแม้สถานการณ์มันจะแย่เนาะ เนี่ยตัวเขาเองอะอยากจะแบบ มาทำอะไรที่แบบทำให้คุณรู้สึกว่า คือยังไงเขาอาจจะดูเป็นคนที่ไม่ได้จริงจังสักเท่าไรในความสัมพันธ์นี้หรือดูแบบเล่นๆอยู่บ้างอะไรอยู่บ้างเนาะอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาเองอยากให้คุณแบบ happy อะ happy กับมัน happy กับอะไรอะ happy กับความสุขตรงนี้ happy กับการที่ได้อยู่ ด้วยกันณตรงนี้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ เนาะ นี่เขาเองก็มองว่าอะไรที่มันจะสามารถทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย ดีขึ้นได้ก็จะทำนะ แล้วก็อยากจะแบบเข้าใจคุณมากขึ้นอะไรมากขึ้นนะคะ อยากที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับคุณน่ะมองว่าแบบ อะไรที่คุณชอบก็อยากที่จะทำให้อะไรที่คุณไม่ชอบก็ไม่อยากที่จะทำมันอะไรอย่างเงี้ย นี่อยากจะแบบว่าทำให้คุณมีความสุขในความสัมพันธ์นี้มากขึ้นอะไรมากขึ้นนะคะ อารมณ์อยากไปต่อแหละไปต่อแบบมีความสุขกันไปต่อแบบ happy กันน่ะ เนาะ โอ้เพราะว่าเขายังลุ่มหลงในตัวของคุณอยู่มากเลยทีเดียว แล้วก็จะมาทำให้คุณลุ่มหลงด้วยนะ คนคนนี้มีแผนการนะ เผลอๆเนี่ยอาจจะมีในเรื่อง 18 บวกด้วยนะ เออเนาะ อยากให้คุณลุ่มหลงคลั่งไคล้ในตัวของเขามากๆเลย นะคะ เหมือนอารมณ์ประมาณว่าก็ คือเขาเอง ไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้ว แต่กลัวเสียคุณไปก็เลยอ่ะโอเค จะมาทำอะไรสักอย่างที่ทำให้คุณลุ่มหลงเพื่อ ให้คุณไม่ไปไหนก่อนละกันอะไรอย่างเงี้ย เออ เพื่อให้คุณยังอยู่กับเขาก่อนละกันเนาะ เราจะ action อะไรอีกนะ ไหนดูสิ จะทำให้คุณสบายใจ ทำให้คุณรู้สึกมั่นคงที่ได้อยู่กับเขานะคะ happy happy ได้อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย นี่แล้วเขาก็จะทำให้คุณรู้ว่าคุณน่ะสำคัญกับเขามากนะ คุณเป็นคนที่เขาแบบ ต้องการนะ คุณเป็นคนที่เขาแบบอยากอยู่ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย นะคะ นี่ เขาจะให้คุณเป็นหนึ่งเดียวในใจของเขาอะไรของเขาเนาะ จะดูแลอย่างดีแล้วล่ะคนคนนี้ ดูแลคุณอย่างดีอะไรอย่างดีนะคะ หลังจากนี้ มาเอาใจมาทำนู่นทำนี่ทำนั่นให้กับคุณน่ะ บอกแล้วเขาจะมาทำให้คุณหลงนะ เออ นี่ แล้วตัวเขาเองอ่ะ ก็จะทำให้คุณรู้สึกว่า เออ สามารถไว้ใจเขาได้นะ อะไรเขาได้นะ นึกออกไหม ก่อนหน้านี้คุณอาจจะรู้สึกไม่ไว้ใจในตัวของเขาก็ได้นะคะ เพราะอาจจะดูเหมือนเขา เอ๊ะ ทีเล่นทีจริงกับคุณหรือเปล่า อะไรหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย หลังจากเนี้ยก็จะเข้ามาแล้วทำให้คุณแบบรู้สึกว่า เออ แบบ เฮ้ย ไว้ใจเขาได้นะ ไปต่อกับเขาได้นะ เนี่ยเขาอยากเป็นผู้ชายดีๆ เพื่อคุณคู่ควรกับผู้หญิงอย่างคุณ หรือว่าอยากเป็นผู้หญิงดีๆ เพื่อคู่ควรกับ คุณอะไรประมาณเนี้ย เออ นะคะ ต่อจากเนี้ย มองว่าจะทำตัวเป็นคนที่เหมือนแบบดีขึ้น เพื่อให้คุณเห็นคุณค่า เพื่อให้คุณรู้สึกว่า อยากที่จะเลือกเขามาอยู่เคียงข้าง แล้วก็บางคนอาจจะมีการอยากจะส่งดอกไม้ส่งของขวัญให้ด้วยนะ อะไรด้วยนะ เออ นะคะ อยากส่งอะไรให้กับคุณแหละ นะคะ เหมือนแบบว่าอยากให้คุณ happy อะ ที่ได้อยู่กับเขาอะ happy happy แล้วก็จะมีการพูดจาดีๆอะไรให้กับคุณ หรืออาจจะมีการพูดคำในใจ อะไรให้คุณฟังก็ได้นะ ว่าเออแบบ เนี่ยจริงๆแล้วอะ ชอบคุณมานานแล้ว หรืออะไรประมาณเนี้ย มันมีการแบบอยากส่ง หรือว่าอยากจะติดต่อ อยากจะสื่อสารคุณตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย มีการอยากเข้าหานะคะ ในช่วงนี้เนาะ เนี่ยอยากอยู่เป็นคู่กับคุณนะ เขาจะมาใส่ใจคุณมากๆเลย แล้วทำให้คุณรู้สึกว่า เอ้ย แบบความสัมพันธ์เนี้ยมันไปต่อกันได้ยาวๆเลยนะ อยู่ด้วยกันได้ยาวๆเลย คุณและเขานะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่า เออ ถึงแบบว่า คือทำให้คุณรู้สึกว่าเขาทุ่มเทอะในความสัมพันธ์เนี้ย เรามาดูนะว่าไพ่อยากบอกอะไรบ้าง อยากบอกอะไรคุณบ้างในความสัมพันธ์นี้ ไพ่อยากบอกอะไร Lost ยิบ ปาร์ตี้ พรหมลิขิต ปาฏิหาริย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ พิจารณาใหม่อีกครั้ง ดาว ไม่แน่ใจ เร็วๆนี้ ไพ่ก็บอกว่าจริงๆแล้วคุณและเขาอะอาจจะเคยสูญเสียหรือว่าเคยห่างกันมาก่อนนะคะ หรือว่ามันมีการสูญเสียอะไรสักอย่าง แต่ว่าเหมือนเขาจะเข้ามาอีกครั้งหนึ่งอะไรอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มามอบอะไรให้กับคุณเนี่ยมันมีเรื่องของขวัญจริงๆนะเนี่ยอาจจะแบบว่า มีส่งของขวัญให้คุณส่งอะไรให้คุณหรือเปล่าหรือไม่ก็อาจจะแบบคุณรู้สึกเหมือนแบบ ได้รับความสัมพันธ์ใหม่อะไรใหม่เลยนะคะ มองว่าคุณและเขาอะมันยังมีในเรื่องของพรหมลิขิตร่วมกันอยู่คือมันยังมีอะไรที่แบบต้องอยู่ด้วยกันน่ะเป็นอะไรที่แบบว่ามันยังตัดกันไม่ขาดอะไรกันไม่ขาดเนาะ คุณจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยความสัมพันธ์นี้มันแบบเปลี่ยนไปแบบราวกับแบบ หน้ามือเป็นหลังมือเลยหรือปาฏิหาริย์เลยนะคุณอาจจะมีการไปขอพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยหรือเปล่าก่อนหน้านี้เนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ช่วยคุณอยู่นะ หรือถ้าคุณไปแบบแผ่เมตตาทำบุญให้เขาหรืออะไรให้เขาเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะช่วยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ย มันได้วนกลับมาอีกครั้งอะไรอีกครั้งแล้วแบบคุณเอง ก็อาจจะต้องมานั่งคิดว่าเอ๊ะจะไปต่อหรือพอแค่นี้กับเขาดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าความสัมพันธ์มันก่อนหน้านี้มันอาจจะดูแย่มันอาจจะเคยดูแบบ ดูเหมือนแบบเอ้ยจะจบจะไม่ดีกันมาก่อนเนาะแต่ว่ามองว่าเขาจะกลับเข้ามาหาคุณอีกครั้งอะ เพื่อให้คุณได้แบบตัดสินใจอีกครั้งว่า จะเอาไงต่อดี อะไรต่อดีอะไรเงี้ยในความสัมพันธ์นี้ประมาณนั้นเนาะ มองว่ามันก็ ยังไม่ได้จบเร็วๆนี้นะถ้าใครที่จบไปแล้วหรืออะไรกันไปแล้วหรือห่างกันไปแล้วก็ตามนะคะเร็วๆนี้จะมีโอกาส ได้กลับมาพูดคุยกันอีกนะ เนาะ อ่ะก็ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะชอบกดไลค์กด Subscribe เป็นเพื่อนกันในchannel นี้นะคะแล้วก็พบกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ ใครที่เลือกกองที่2บ้างเอ่ย ไพ่ใบนี้นะคะวางไว้ตรงนี้เนาะ โอเคมาเรามาดูกัน แอคชั่นของเขาหลังจากนี้คืออะไรบ้างนะคะ คนที่เลือกกองที่2นะ แอคชั่นของเขาหลังจากนี้ เขากำลังคิดมากเรื่องของคุณมากๆเลยนะเนี่ย กำลังคิดวางแผนอะไรสักอย่างนะคะ ที่จะลงมือทำเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ของคุณและเขา ที่มันเป็นอะไรที่จริงจังเนาะ เขารู้สึกว่าเขากลัว ว่าจะต้องผิดหวังในความสัมพันธ์นี้ กลัวว่าจะต้องเสียคุณไป หรือว่า กลัวเหมือนกันว่าคุณจะผิดหวังในตัวของเขานะ ไม่รู้ผิดหวังเรื่องอะไรนะคะ เขาว่าอยากจะเป็นคนที่ดูดี ดูมีเสน่ห์ ดูเป็นคนที่แบบว่า คือเป็นคนที่คุณต้องการน่ะ เขากลัวคุณไม่ต้องการเขานั่นเองนะ คนคนนี้ จะมาพยายามทำอะไรสักอย่างที่แบบ ให้คุณรู้สึกว่าต้องการเขา อยากมีเขาอยู่ในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย นี่ อยากจะมีเงิน อยากจะลงทุน อยากจะทำอะไรสักอย่างในความสัมพันธ์นี้เนาะ นะคะ ทำให้คุณเห็นคุณค่าในตัวของเขาอะ นะคะ คนคนนี้ อยากจะพัฒนาตัวเองด้วยนะ อาจจะแบบทำให้คุณเห็นว่า ฉันเนี่ยมีพร้อมนะในเรื่องการเงินการงานเรื่องนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เพื่อให้คุณหันมามองเขานะ นี่ เขาอยากทำให้คุณรู้สึกว่ามีความสุข เหมือนได้รับของขวัญ ได้รับสิ่งที่มีค่าเนาะ มองว่าเขาอาจจะทำอะไรให้คุณสักอย่าง ที่เขามองแล้วว่าเป็นสิ่งที่คุณต้องการ หรือว่าเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกว่าอยากได้ อย่างเช่นนะ สมมุติ มาทำดีๆกับคุณ อะไรอย่างเงี้ย หรือว่า มาบอกรัก มาทำนู่นนี่นั่น ไม่รู้เหมือนกันอะ หรือว่าถ้าคุณเคยบอกว่า คุณอยากให้เขาทำแบบเนี้ยให้กับคุณน่ะ เขาก็จะทำนะคะ มองว่าเขาอยากจะทำในสิ่งที่คุณรู้สึกชอบอะ เนาะ คนคนนี้ นี่เราก็อยากจะมีการให้เราสองคนเข้าหากัน เขาเองก็อยากจะเข้าหาคุณนะ ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้ ใครเป็นฝ่ายเข้าหาใครนะคะ แต่ว่าหลังจากเนี้ยอยากจะเข้าหาคุณแล้ว เขามองว่าคุณเองก็เข้าหาเขาอะ เขาก็เลย อยากจะแอคชั่นเข้าหาคุณบ้าง อะไรบ้าง อะไรเงี้ย ไม่ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณต้องเข้าหาเขาอยู่ฝ่ายเดียว อ๋อ กลัวความสัมพันธ์มันพัง กลัวต้องแตก กลัวต้องร้าว กลัวต้องแบบ กลัวจะต้องเสียใจ หรือกลัวจะต้องเสียคุณไปมากๆเลยคนคนเนี้ย กลัวมากเลยนะเนี่ย เพราะฉะนั้นก็จะรีบเข้ามาทำอะไรสักอย่างให้กับคุณ มองว่าเนี่ยถ้าไม่รีบเข้ามาทำนะ น่าจะเป็นการแอคชั่นเนี่ยแหละ ถ้าไม่รีบเข้ามาทำให้นี่สงสัย มันไม่ได้ไปต่อแน่เลยหรือเปล่าเนี่ย นะคะ ก็เลยจะเข้ามาทำดีๆให้กับคุณ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมือนแบบช่วงโปรโมชั่นเลยอะ คือเหมือนแบบเขาจะทำดีทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณเลยคนคนนี้ อะไรก็ตามที่คุณต้องการเนี่ย ทำให้ทุกอย่างเลย นะ เพราะว่าอยากได้คุณมากๆเลย เขามองว่าคุณน่าจะมีตัวเลือกอื่นเข้ามา หรือว่ามีคนชอบเยอะ มีคนอยากได้คุณเยอะ เพราะฉะนั้นน่ะ เขาเองอ่ะ ก็จะต้องรีบแหละ ถึงว่าสิเนาะ ต้องรีบเร่งด่วนเข้ามาเนาะ เพราะว่าอยากได้คุณ อยากได้ความสัมพันธ์นี้ อยากประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์นี้นะคะ ทำยังไงก็ได้เพื่อเป็นการเอาชนะใจคุณให้ได้นะตอนนี้นะ เพราะฉะนั้นคุณเป็นต่อแล้วนะตอนนี้เนาะ โอ้ แล้วมาทำให้คุณนะมีความสุข มากๆ มากๆเลยทีเดียว นะคะ มากจนคุณรู้สึกแบบ โอ๊ย จุกๆเลยอะ จุกเลย คือจะมาทำดีด้วย อาจจะเป็นการพูดจา เป็นการเอาใจใส่ เป็นอะไรก็ได้ทุกอย่าง แต่มองว่าคุณจะสุข สุขล้นเลยแหละ หลังจากนี้สุขสุขนะ <chuckles> action ทำให้แบบเอาใจคุณเต็มที่ให้คุณ happy เนาะ อะไรยังไงอีก action อะไรอีกอะ โอ้เนี่ย จะเหมือนแบบจะมาเหมือนอะไรก็ตามอะที่เหมือนสามารถแบบไขเข้าไปข้างในหัวใจคุณได้นี่จะทำแล้วทำให้รู้ด้วยนะว่าคุณเป็นคนสำคัญสำหรับเขา คุณน่ะเป็นคนที่เขาต้องการนะเนาะ เขาจะทำให้คุณรู้สึกโชคดีด้วยนะคะที่มีเขาเนาะ นะคะ ทำให้รู้สึกว่าโชคดีจังที่ได้มีความสัมพันธ์นี้โชคดีจังที่มีคุณเข้ามา เอ้ยโชคดีจังที่มีเขาเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถปล่อยมือจากเขาไปได้อะไรเงี้ย เนาะคนคนนี้ นี่ตอนเนี้ยคุณเองก็อาจจะรู้สึกว่าแบบเขาจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนเดาทางเขาไม่ถูกด้วยนะคนคนนี้เนาะ เดาทางเขาไม่ถูกว่าเขาจะเอายังไงอะไรเงี้ยเหมือนอาจจะออกแนวแบบเล่นเกมกับคุณสักหน่อยอะไรสักหน่อยแบบหลอกล่อคุณอะไรคุณอะไรเงี้ยให้มาตกกับดักหลุมพรางเขานะ <chuckles> ต้องระวังนะ อ่ะแล้วก็จะมาเคลียร์ประเด็นอะไรด้วยนะถ้าสมมติมีประเด็นอะไรกัน จะมาเคลียร์นะคะเคลียร์ให้หมดเลยอะไรก็ตามที่มีปัญหากันระหว่างคุณและเขาอ่ะ เขาจะแก้ให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าเขาจะทำให้คุณแบบหลงไหลอย่างที่บอกที่ได้อยู่กับเขาอะไรเงี้ยหลงไหลในตัวของเขา เพราะฉะนั้นนะ อะไรก็ตามที่คุณรู้สึกไม่สบายใจอยู่อะไรก็ตามที่คุณรู้สึกมันเป็นปัญหาในความสัมพันธ์มันจะได้รับการเคลียร์ไปหมดเลยนะคะ เนี่ยตัวเขาเองอ่ะก็อยากจะเรียนรู้อยากจะรู้ว่าคุณ ชอบอะไรไม่ชอบอะไร เราก็อยากจะทำให้ได้อย่างใจคุณต้องการ อ๋อเอาสิ คุณจะโดนได้รับการเอาใจแบบสุดๆแล้วนะตอนนี้เนาะ เนี่ยเขาเองอ่ะ อารมณ์ประมาณว่า ตอนแรกเขาเองอาจจะมีการลังเลเหมือนกันนะว่าจะเอายังไงดี ไปซ้ายดี ไปขวาที แต่ว่าตอนเนี้ยจะไม่ลังเลแล้ว จะเป็นเหมือนแบบเขาจะให้คุณเลือกละกัน ว่าคุณน่ะ จะอยู่กับเขาหรือคุณจะไปต่อกับเขาอะไรเงี้ย โดยการที่เขาเองอาจจะ action ในการแบบทำเต็มที่ในส่วนของเขานะคะ ก็คือมาดูแลเอาใจเนาะอย่างที่บอกแล้วก็เคลียร์ทุกอย่างให้กับคุณ แต่ว่าคนที่ตัดสินใจอะว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้หรืออะไรก็แล้วแต่ หรือจะอยู่กับเขาไหม เขาก็จะยังให้อำนาจคุณในการตัดสินใจอยู่ดี เพราะเหมือนตัวเขาเองอะยังไงเขาก็มั่นใจว่าเขาจะอยู่กับคุณนะ รัก โอ้ เขาจะมามอบความรักให้กับคุณล่ะ มอบความรัก มอบใจให้กับคุณจนคุณรู้สึก โหย ทำไมมันหวาน มันโรแมนติก มันแบบ มันจี๊ดจ๊าดขนาดนี้ อะไรอย่างเงี้ย คือแบบ เขาจะแบบ มาทำให้คุณใจพองโตอะ ใจฟูอะไรประมาณเนี้ย นะคะ นี่แล้วก็จะมาทำดีให้กับคุณด้วยนะ เผลอๆเนี่ยอยากจะมาจริงจัง ชัดเจนนะคะ อาจจะอยากให้สถานะหรือบางคนก็เป็นอารมณ์ประมาณว่า เนี่ยเธอแบบ ไว้ใจฉันได้นะ ฉันถ้ามีสถานะแล้วเนาะ ฉันเป็นคนดีของเธอนะ ฉันอยู่ในร่องในรอยอยู่ในกรอบนะ อะไรอย่างเงี้ย หรือกรณีบางคนก็แบบ เราแต่งงานกันไหม อะ อะไรแบบเนี้ยเนาะ แต่ทำให้คุณมั่นใจแล้วว่าเขาเป็นคนดี เขาจะทำอะไรที่มันแบบ ถูกต้องอะ อยู่ในร่องในรอย หรือว่าอยู่ในแบบ อยู่ในคุณงามความดีอะ ความดีงามอะไรเงี้ยนะคะ จะไม่เกเรแล้วอะไรแล้วอะ จะเป็นคนดีแล้วแหละ เป็นคนน่ารักแหละ เนาะ อ่ะ แล้วเรามาดูกันว่าไพ่อยากบอกอะไรคุณบ้างในความสัมพันธ์นี้ ไพ่อยากบอกอะไร สำหรับคนที่เลือกกองนี้ มันเคยมีประเด็นกันมาก่อนหรือเปล่าเนาะ ไม่รู้ เป็นไปได้ ปล่อยไป ราบรื่น กงกรรมกงเกวียน slow down สวดมนต์ happy happy โอเค ไพ่ก็อยากจะบอกว่าจริงๆอ่ะ คุณและเขามันอาจจะมีประเด็นกันมาก่อน แล้วคุณก็อาจจะรู้สึกว่ามันจะดีได้จริงๆหรอ หรือว่าเขาจะมาเปลี่ยนอะไรได้จริงหรอ มันเป็นไปได้นะคะเนาะ เขามองว่าให้คุณชิลๆไปในความสัมพันธ์เนี้ย แล้วคอยดูแล้วกันเนาะ คอยดูว่ามันจะเป็นยังไง ซึ่งมองว่ามันจะราบรื่นขึ้น อะไรก็ตามที่มันเป็นอุปสรรคก่อนหน้านี้มันอาจจะเป็นแบบกรรมที่เคยทำร่วมกันมาก่อนนะคะ เนาะ อาจจะมีในอดีตมาก่อน ในอดีตชาติหรืออะไรก็ตาม นะ เขาก็บอกว่าตอนนี้ความสัมพันธ์มันอาจจะแบบ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่มันจะเป็นอะไรที่ราบรื่นแล้วก็ มองว่ามันจะเป็นอะไรที่สบายๆ ชิลๆกันไปนะคะ ช่วงนี้เขาบอกว่าให้สวดมนต์แผ่เมตตาให้เขาเนาะหรือว่าอะก็ มันจะเป็นช่วงที่คุณรู้สึกแบบ สบายใจอะของความสัมพันธ์ เนี่ย แล้วถ้าได้แบบมีโอกาสไปทำบุญร่วมกันก็จะดีมากเลยนะคะ เพราะว่ามองว่าเนี่ยมันก็มีความเป็นคู่บุญเช่นกันนะ ถึงจะมีคู่กรรมอะคู่บุญคือมันของคุณน่ะกับเขาว่ามันอาจจะเป็นคู่ที่มีทั้ง บุญแล้วก็กรรมร่วมกันมานะคะ มันก็อาจจะมีบ้างแหละซึ่งทุกคู่ก็มองว่ามีอุปสรรคเหมือนกันหมด อะไรเหมือนกันหมดเนาะ แต่มองว่าหลังจากนี้มันจะ happy ขึ้น happy แบบมีความสุขมากขึ้นอะไรมากขึ้น แล้วก็มันจะราบรื่นขึ้นนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ อ่ะก็ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะ ชอบกดไลค์กด Subscribe เป็นเพื่อนกันใน channel นี้แล้วก็พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย